สวัสดีทุกคน อันนี้ก็จะมามีคลิปเกี่ยวกับวิดีโอเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ พักร้อนไปประเทศเดนมาร์กนะ เดือนครึ่งนะคะ
อะไรที่เปิ้ลจะมาทำงานที่นอกจากหีบ
ก็เริ่มสตาร์ทเวลา หกโมงครึ่งนะคะ อันนี้ที่เชียงใหม่
บึด ไปบึดไม่ไปบึดไปบึดไม่ไปนะ
ก็ไปสนามบินกัน อือหือออกแล้ว เห็นไหม ไม่โดนตรวจบัตร ติวดิวติวดิว
ปาด ปาดปาดปาด
ตืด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 
ในสตางค์ก็เป็นซื้อนะ เออลง
ถึงแล้วครับท่าน
ประตูไหนแล้วทีเนี้ย
ประตูห้า
เขาบอกเหรอ
ใช่ เกตห้า
เขาบอกเหรอ
ใช่
ใครบอก
ตั๋วบอก
ไม่ใช่เกตนี้หรือเปล่าเกตข้างบน
เกตห้า เกตห้า ในตั๋วมันเขียนเลยว่าเกตห้า
ในตัวก็คือเกตห้าคือข้างบน
โอเค
ไม่ใช่ประตู
อันนี้ก็ลงประตูไหนก็ได้ ลงไปเถอะ นี่ท่าอากาศยานเชียงใหม่นะคะ ถึงแล้วเราจะเห็นไหม มีเสียงกรึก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 ด้วย
มันทำไม
โอเค ตุ๊บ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  เอาไว้คลิป เอ้ยมันมี มันมีลูกคลื่นด้วยนะ โอเค
เราไปส่งข้างล่างตรงโน้นก่อนดีกว่าไหม
ค่ะ แล้วก็เช็คกระเป๋านะคะ โอเค พร้อมเลยใช่ไหมคะ อันนี้ลูกสาวมาส่งนะคะ นี่ก็เป็น เป็นบรรยากาศนะคะ ที่ดิวตี้ฟรีนะคะ ที่สนามบินเชียงใหม่ หรูหรามา อ่ะ แล้วก็ ด่านผ่านบน ด่านตมเรียบร้อยนะคะเช็ค สแกนนิ้ว สแกนหน้า ตอนนี้มานั่งรอ ที่เชียงใหม่ นี่ก็ตอนที่ลูกสาวเดินมาส่ง ก็เข็นรถให้นะ คุณแม่ก็ ลืม
สรุปเคยเดินทางตอนนี้เรานำ
ลูกสาวอีกคน ตอนนี้ก็กำลังเข้าตรวจอยู่ตม ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ได้สติกเกอร์นะคะ ซี ไอ ดี เขาติดสติกเกอร์ไว้ที่เสื้อ เราก็เดินตามช่องเลย แล้วเขาก็ตรวจนี่ นี่ก็เป็น สติกเกอร์แล้วกระเป๋า พาสปอร์ต ticket พร้อมนะ ก็ถ่ายรูปกันนิดนึงนะ แล้วก็เป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ ลูกสาว ดีใจที่แม่ได้เดินทาง แล้วก็ลูกสาวอีกคน ลูกสาว ลูกสาวบุญธรรม อันนี้ระหว่างทางเดินนะคะ ที่ตอนนี้เช็คเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ นี่ก็ นี่ขึ้นเครื่องมาแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ เอ่อ สีสันกรุงเทพนะคะ สุวรรณภูมิ บี เค เค สุวรรณภูมิยามค่ำคืน ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นของกรุงเทพ ก็ถ่ายบรรยากาศข้างลงมาให้ดู เรากำลังจะลงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว สวยงามนะแสงไฟ อ่า ก็นั่งอยู่ตรง เอ่อ บริเวณใกล้กับเครื่องยนต์ นี่นั่งติดริมหน้าต่างนะคะ สามสิบหก สามสิบหก เอ สามหก แทบจะแบบ ใกล้ๆ หัวเครื่องบิน สวยงามนะคะ ภาพจากกรุงเทพมุมสูง ไปเก็บก็เก็บข้อมูลได้เก็บภาพก็เก็บได้ค่ะ บรรยากาศก็โอเคอันนี้ก็เป็นแบบ สตาร์ทไฟแรกนะคะ เราเราต้องเดินทางอีกหนึ่งไฟยาวนี้ไฟสั้นนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เศษๆจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพอ่ะอันนี้ก็เป็นอาหารนะคะ อาหารก็มีครัวซองมีน้ำนะ มีเครื่องดื่มให้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตอนที่ระหว่างก่อนที่จะเครื่องลงนะคะ หลังจากนั้นเครื่องก็ landing แล้วค่ะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ สมุทรปราการ ทยอยออกกันนะคะ อ่าอันนี้ก็ถึงที่สนามบินสุวรรณภูมินะ มีรถมารับนะคะ รถเอ่อ เหมือนรถบัสเนาะ เพราะมันอยู่ห่างไกล อันนี้ก็ตามสัญลักษณ์ค่ะ ซี ไอ ดี สติกเกอร์ที่ติด เราไปตามนั้นเลยค่ะ เขาจะมีช่องเราไม่ต้องไปเช็คกระเป๋าแล้วนะคะ ตอนนี้กระเป๋าเราก็ automatic เลย คือรอขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิให้เราเลย เราไม่ต้องเช็คกระเป๋า ไม่ต้องเช็คอินแล้ว แล้วก็เป็นช่อง ซี ไอ ดี ไอ ดี เลย เพราะว่า เอ่อ เราซื้อตั๋วยาวเลยนะคะ ที่บรรยากาศของ สนามบินสุวรรณภูมิตอนเครื่องลงนะคะ ตอนสี่ทุ่มที่กรุงเทพ บี เค เค การบินไทย เครื่องบินใหญ่ คือ Airbus ทุกคัน ทุกลำนะคะ เครื่องบินลำใหญ่ทุกลำ ลำแล้วไม่ แต่ที่เราลงในเครื่องบินเล็กเนาะ ของไทยสมายนะคะ ตัวเครื่องบินนะคะ ไปกลับก็รวมกับ ห้าหมื่น เศษๆนะคะ อันนี้เที่ยวขาไปก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ เอ่อ โอเค อันนี้จะเป็นทางเดินในสนามบินนะคะก็หลังจากที่เราเข้าช่อง
อ้าวเขาบอกเราว่าไปที่ซีสิบนะคะ
ซี ไอ ดี มาแล้วน้องที่อยู่ตรงข้างหน้านะคะ
จะทันไหม
เขาก็จะบอก
ขณะนี้เวลา
อ๋อไปทางนี้ค่ะ ก็อย่างสติ๊กเกอร์ที่เราติด ก็เวลาสิบเอ็ด
สิบเอ็ดนาฬิกา
สิบเอ็ดนาฬิกา
แต่เครื่องบินเราออก
ชมบรรยากาศข้างใน สี่สิบ สี่สิบ หลังจากนั้นก็ไปตามจุดเลยค่ะ เขาบอกไปที่ สี่สิบ นะคะ เราก็เดินไปตามลูกศรเลยค่ะ สี่สิบ เดินไปทางไหนก็เดินไปตามนั้น อาจจะไกลหน่อยแต่ว่า มีคนเดินไปเราก็เดินไป แต่ว่าถ้าเราค้านขี้เกียจก้าวเราก็จะมี เหมือนคล้ายๆทางเลื่อน ทางเลื่อนแบบเป็นทางเลื่อนไฟฟ้าให้เรา ก็พักเหนื่อยก็เลื่อนเอา ก็เดินไป ก็ สี่สิบ ก็คือหัวเลยค่ะ ท้ายสุดเลย
อ่าสี่สิบจะถึงแล้ว
แบบเป็นจุดท้ายสุด ถึงแล้ว นะ สี่สิบ
ถึงสี่สิบแล้ว
ทั้งลำนะคะ น่าจะมีคนเอเชียประมาณสักสิบกว่าคน ที่เหลือ สามร้อยกว่าคน เครื่องบินลำใหญ่นี่ก็จะมีแต่ชาวต่างชาติเนาะ ก็ลงที่ปลายทางโคเปนเฮเกนนะคะ ที จี เก้าห้าศูนย์เนี่ยค่ะ ซี ไอ ดี ซี ไอ ซี ไอ คิว sorry ซี ไอ คิว นะคะ นี่ที่นั่งขึ้นเครื่องบินแล้วนะ มีผ้าห่ม มีสายชาร์จแบต สายชาร์จแบตเสียบยังไงเนี่ยค่ะ ดูนะคะ มีสองรู อยู่ตรงที่จับเราอย่าไปเสียบในช่องผิดนะคะ เออ ก็มีสายชาร์จแบต ไอ้สายชาร์จหูฟังนะ ไม่สายชาร์จแบต พูดผิด แล้วก็จะมีช่องทีวีให้เราดู รีโมทนะ มีรีโมทกดเรื่องบันเทิง เรื่อง ข้อมูลการบินนะ ฟังเพลงได้หมดเลย ก็จะมีแต่ละคนมีจอของตัวเองมีอวตาร เราอยากจะดูอวตารงามดี <laughs> นะคะ แล้วก็มีสายหูฟังเนี่ยเอาให้ดู แล้วก็จอนะ หน้าจอ ก็จะมีบอกเลยว่าเครื่องถึงไหนนะ แล้วก็นี้เป็นรีโมทนะคะ แล้วก็ข้างๆของเราก็คือว่างนะ สี่สิบสอง สี่สิบสอง บี ว่างเนาะ เอาแล้วอากาศข้างนอกเริ่มเย็นแล้วก็ อันนี้อาหารนะคะ ก็แกงเขียวหวาน ผัดฟักทองนะ กับข้าวสวย แล้วก็มียำ เอ่อ ยำไส้กรอก ขนมปัง มีชีส แล้วก็มี butter ให้ canary cheese นะ เนี่ยค่ะ ยำไส้กรอก ก็ แล้วก็มี เอ่อ บราวนี่นะ นี่ขนมปังด้วย กินหมดเลยค่ะ มีอะไรมาให้กิน แล้วก็เรามี เอ่อ เครื่องดื่มพิเศษก็ออเดอร์ไวน์แดงได้นะ ไวน์แดงการบินไทย <laughs> แล้วก็จะมีไวน์ขาวด้วยนะคะ แต่เราอยากดื่มไวน์แดงให้หลับอ่ะ นี่ก็ นั่งไปสักพักก็เริ่มปวดฉี่เข้าห้องน้ำ นี่บรรยากาศห้องน้ำในสนามบิน ใน ใน ในเครื่องบินนะคะ เล็กๆนะ มีทิชชู่ มีที่นั่ง กว้างประมาณเมตรครึ่ง แล้วก็มีเคาน์เตอร์ มีซิงค์นะ มีสเปรย์หอมด้วย ดูสภาพนะยุ่งแล้ว เริ่มใส่เสื้อโค้ทแล้วค่ะบนเครื่องบินหนาวนะคะ นี่ก็นั่งอยู่ตรงปีกพอดีเลย ก็ได้เห็นปีกเครื่องบินไปอะไรเห็นขอบฟ้าแล้ว อันนี้น่านฟ้าเริ่มเข้าเอ่อตะวันออกกลางแล้วค่ะ น่าจะอยู่แถวเอ่อตุรกีแล้วจากบางกอกไปก็ผ่านไปได้ประมาณครึ่งทางละเนี่ยครึ่งทางของเครื่องบินแล้วก็จะมีบอกหมดว่าเราถึงไหนนะ อันนี้ก็จากกรุงเทพนะคะ นี่เรามาถึงที่แถวเอ่ออะไรนะ ตุรกีแถวอังการานะนี่การบินเราก็เก็บภาพหมดนะคะ เป็นข้อมูลของ Vacation Episode หนึ่ง เนาะระหว่างเดินทาง เนี่ยค่ะ หน้าจอเราเช็คได้ว่าเราอยู่บนน่านฟ้าตรงไหนเนาะ เห็นขอบฟ้าไหมคะ แสงแดดขอบฟ้าของอีกซีกโลกหนึ่งมาแล้ว ตอนนี้เดียนกำลังเดินทางไปนะ อยู่บนฟ้านะ ใช้เวลา สิบสาม ชั่วโมงค่ะนี่ แสงเริ่มสว่าง ก็หลับประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีตื่นแล้ว ก็หลับอีก ก็ตื่นอีก ก็หลับอีกนะ โชคดีที่ไอ้ สี่สิบสอง บี มันว่างเนาะ เราก็เห็นกว้างๆเพราะว่าน้องฝรั่งคนน้อยนะ คนเดนมาร์กเหมือนกัน เขาก็นั่ง สี่สิบสาม สี่สิบสาม ซี เลยขอนั่ง สี่สิบสาม บี เห็นก้อนเมฆ เห็นแสงแดด สีฟ้า blue sky แล้ว นี่ก็เริ่ม เอ่อ เริ่มเข้าน่านฟ้ายุโรปแล้วค่ะ อ่า แล้วต่อไปก็เริ่มเหลือประมาณอีกสองชั่วโมงก่อนเครื่องจะลงก็มี breakfast นะคะ breakfast ก็จะเป็นไส้กรอกออมเล็ต มีน้ำเปล่า มีสตรอเบอรี่แยม มี butter มะเขือเทศ cauliflower แล้วก็มีครัวซอง มี coffee แล้วก็ขอน้ำส้มอยู่ โยเกิร์ตนะหมดเลยค่ะ เช้ามาเลย นอนไม่ได้ค่ะปวดหลังมาก ปวดก้น ที่สำคัญคือปวดก้น เข้าห้องน้ำสองครั้งนะคะ สองครั้งก็ดื่มน้ำ เอ่อ ขวดที่ให้ตอนแรกกับบนเครื่องบินเที่ยวสองนี่ก็เก็บไว้ ขวดเก็บไว้ ก็ได้ประมาณสามขวด อาหารฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียแล้ว เพราะเราจ่ายค่าตั๋วไป คนได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะขอเพิ่มก็ได้เครื่องดื่ม ก็เมื่อกี้ก็ขอนมใส่กาแฟนิดนึง แต่พอสุดท้ายก็คิดว่ากาแฟดำ นี่ก็เครื่องก็กำลังเดินทางแล้วค่ะ อยู่บนฟ้าตลอดนี่ เริ่มสว่างแล้ว เริ่มสวย เริ่มมีแดดนะ ตอนนี้ก็ถึงไอ้แล้วก็ช่วงนี้ก็โหอีกนานเลย ก็ดูอวตารไป นี่น้องเริ่มมาเสิร์ฟเครื่องดื่ม นี่อาหารเช้า เป็นภาพแบบ อาหารก็โอเคค่ะในที่หั่นหั่นแว่นๆนั่นก็เป็นมันฝรั่งนะ ก็ครบห้าหมู่นะ สับปะรดแก้วมังกรนี่ค่ะ กาแฟโคซอง น้ำส้มที่บอกเมื่อกี้ นี่สับปะรดผลไม้กับโยเกิร์ต นะคะ อิ่ม แล้วก็สุดท้ายก็ขอกาแฟดำเพิ่มอีกหนึ่งแก้วนะ อันนี้กาแฟดำนะคะ ไม่ใช่ไวน์แดง <laughs> กาแฟดำ นี่กินน้อยแต่ได้มากนะ เพราะครบสารอาหาร อ่ะเราก็มาเช็คหน้าจออีกที อู้จะถึงแล้วนี่ ใกล้ถึงโคเปนเฮเกนแล้วนะคะ ดีค่ะ เรารู้ด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนบนโลกใบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เริ่มสว่างแล้วตอนนี้ก็จริงๆเริ่มเข้าเที่ยงของประเทศไทยแล้วนะคะ แต่เรายังอยู่ที่ประมาณ เอ่อ เจ็ดโมงเช้าประมาณนี้เนี่ยอยู่น่านฟ้า เอ่อ เข้า เอ่อ น่าจะเป็น เอ่อ นอร์เวย์ สวีเดน เข้าแผนที่สวีเดนแล้ว อันนี้ก็เริ่มลง อันนี้จะเป็นชั้น Business นะคะ Business Class นะ ก็เอาถ่ายรูปมาให้ดู แต่เราอยู่ Economic Class นะคะ อ่า นี่ถึงแล้วก็ต่อคิวตมค่ะ เช็คตมคนเดนมาร์ก คนประเทศไหนก็ตามมามาต้องเช็คคิวตมนี่ เซเว่นอีเลฟเว่น ที่สนามบิน นี่ถึงโคเปนเฮเกนแล้วนะคะ ลงเครื่องแล้วก็เดินทางไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง นะคะผ่านตมเรียบร้อยเขาก็มาเช็คด้วยนะลูก ก็ถามนิดนึงแหละว่าเธอมาอยู่หาใคร เราเดินทางครั้งแรกนะคะ แล้วก็เขาก็เช็คนิดนึง แล้วก็ถาม แล้วก็ถามตั๋วกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นไปได้คือแคปหน้าจอตั๋วกลับให้เขาดูด้วย โอเค ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน episode ถัดไปนะคะ
บ๊ายบา
เดินทางไปค่ะ
ย